สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนทะลึ่งนะคะ ดูหน้าปกอาจจะไม่รู้ว่าเป็นการ์ตูนนะคะ แต่อันนี้เป็นการ์ตูนทะลึ่งเงียบนะคะ ทางเลือกใหม่สำหรับผู้มีอารมณ์ขันในหัวใจนะคะ นี่ เป็นรวมภาพการ์ตูนนะคะ ทะลึ่งเงียบสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เน้นนะคะคำเตือนว่าหนังสือเล่มนี้ไม่เหมาะกับผู้ซื้อที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ ก็มีผู้เขียนนะคะทั้งหมด เนี่ยหลายคนเลยนะคะ นี่ คุณสาธิตเซ็กซี่บอยเป็นต้นนะคะ คุณสิริพงษ์เซ็กซี่ตูนนะคะ สำหรับคำนำนะคะ เขาก็จะบอกเลยว่าเป็นการรวมภาพการ์ตูนทะลึ่งเงียบสำหรับผู้ใหญ่นะคะ กว่า 200 ภาพเลยค่ะ นี่ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ เป็นหนังสือการ์ตูนขำๆนะคะ ตลกตลก เป็นของบริษัทวงสว่างการพิมพ์นะคะ นี่ ถ้าใครสนใจก็หาซื้อที่ร้าน ที่ตลาดไม่ได้นะคะ ก็สั่งซื้อไปได้เลยที่บริษัทวงสว่างการพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ เป็นคำนำนะคะ ก็โดยคุณเล็กวงสว่างค่ะ ทะลึ่งเงียบนี่ก็เป็นหนังสือสำหรับผู้มีอารมณ์ขันในหัวใจนะคะ นี่ มีการ์ตูนคลายเครียดมากถึง 240 หน้านะคะ นี่ เขาก็บอกว่าคงไม่มีหนังสือการ์ตูนเล่มใดที่จะมีภาพเดี่ยวๆแต่ละหน้ามากเท่านี้นะคะ มีผู้แต่งหลายคนเลยนะคะ นักเขียนการ์ตูนหลายท่านเลยค่ะ ช่วยกันรวบรวมเป็นเล่มนี้มา นี่นะคะ ตัวอย่างก็จะอันนี้หน้าแรกๆนะคะ ก็จะเป็น2สีนะคะ มีสีแดงด้วย นี่ ส่วนข้างในนะคะ เนื้อหาก็จะเป็นการ์ตูนตลกค่ะ ขำๆ นี่ ทะลึ่งเงียบนะคะ นี่ค่ะ มีหลายแบบ แล้วแต่ตามลายเส้นของนักเขียนการ์ตูนแต่ละท่านเลยนะคะ นี่ ใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะคะ อันนี้เราซื้อมาจากงานสัปดาห์หนังสือนะคะ ลดราคาอยู่เล่มละ 20 บาท แต่ถ้าใครอยากได้นะคะ ไม่รู้ไม่รองานสัปดาห์หนังสือครั้งหน้าลองไปหาดูถ้าหาไม่ได้แล้วก็นี่ค่ะ ที่ตามนี้เลย บริษัทวงสว่างการพิมพ์จำกัดนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ